โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม พี ซี Building Simulator สอง นะครับผมซึ่งเป็นภาค สอง ที่เรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดโคตรๆนะครับผมสำหรับเกมนี้ ซึ่งภาคหนึ่งเนี่ยก็ทำมาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าภาค สอง รายละเอียดเยอะกว่าเดิมครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาประกอบคอมสักเครื่องนะครับผม โดยที่ว่าจะเอา ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี กับ Intel เนี่ยมา วี เอส กันเลยนะครับผมว่า ซี พี ยู ตัวไหนจะได้สกอร์ดีกว่ากันเนาะ คือก็ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเกมนี้ผมไปทำการ mod เอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ซึ่งที่เห็นเนี่ยก็จะมีภาษาไทยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไม่เล่นโหมดในเรื่องนะครับผม เราจะมาเล่นโหมดประกอบอิสระกันก่อนนะครับผมแล้วโหมดในเรื่องเดี๋ยวตามไปทีหลังเนาะ ซึ่งเราจะมาเล่นแบบ mod กันก่อนนะครับผม โอเคมา ซึ่งผมก็ได้ทำการเอ่อเอามาตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สอง เบสนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นของทาง เอ เอ็ม ดี นะครับผม เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูก่อน มา เครื่องนี้จะเป็น Intel นะครับผม ซึ่งเครื่อง เอ เอ็ม ดี เนี่ย สเปคจะเป็นสเปค อ้าว ตามนี้เลยนะครับผม ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ย ผมทำการ mod ลงมาเองนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยแล้วกันนะครับผม ซี พี ยู เป็น Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี นะครับผม ตัวนี้เป็น เอ่อ ซี พี ยู ปัจจุบันที่มีขายอยู่ณปัจจุบันนี้นะ แล้วก็มาคู่กับการ์ดจอ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ซึ่งการ์ดจอเนี่ยผมไม่ได้ mod นะครับผม ซึ่งมันเป็นการ์ดจอ เอ่อ original ของเกมอยู่แล้ว แต่ ซี พี ยู เนี่ยมันไม่มี ส่วน Intel เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อน สเปคก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผม สเปคเนี่ยจะเป็น ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เอฟ เป็นตัวท็อปตัวเทพเอามาชนกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าอุณหภูมินี่ก็ต่างกันแล้วเนี่ย โอ้โห อันนี้ เจ็ดสิบ องศา อันนี้ ห้าสิบ ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด องศา คือแค่อุณหภูมิก็ต่างแล้วครับ ชุดน้ำตัวเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว ซี พี ยู ของเกมเลยนะครับผม ซึ่งจะมีตามนี้นะครับผม ยี่สิบสี่ core จะมี แปด P core สิบหก E core Boost Base ก็อยู่ที่ หกพัน นะครับผม อันนี้เป็นตัวเดิมๆของเกมเลย การ์ดจอก็ตัวเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า ระหว่างเครื่องนี้ Cinebench อาร์ ยี่สิบ กับเครื่องนี้ Ryzen เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เนี่ย ตัวไหนแรงกว่ากันนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมได้ทำการกด burn ไปแล้วแหละ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสิบสาม ซี บี สิบสาม แต้ม โอเค ห่างกันเยอะอยู่นะ เออ ตัวนั้น หมื่นหกพัน ตัวนี้ หมื่นแปดพัน เองอะ แต่ก็ยังไม่ใช่ปัญหานะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ผมขออนุญาต เอ่อ ปรับพัดลมให้ ซี พี ยู มันเย็นขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่าเนื่องจากดูดิ พัดลมหมุนรอบคือแบบจะสุดอยู่แล้วอะ <laughs> ขอปรับให้อุณหภูมิมันเย็นขึ้นกว่านี้หน่อยนะ มา ตัวนี้จะขอขี้โกงเรื่องพัดลมนิดนึงนะ จริงๆไม่ใช่เรื่องขี้โกงหรอกนะครับผม อุณหภูมิมันจะได้สูสีไง อ่ะ ลอง Cinebench ใหม่อีกรอบหนึ่งเผื่อคะแนนดีขึ้น โอเคเท่าเดิมนะครับผม มา แต่ที่สำคัญก็คือ Cinebench เอ่อ ไม่ใช่สิ สาม ดี Mark สาม ดี Maker นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัววัดคะแนนกันว่า ระหว่างเครื่อง Intel กับ เอ เอ็ม ดี เครื่องไหนจะแรงกว่ากันไป ลุยเลยครับผม เดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอสักครู่ครับ รอสองเครื่องนี้เสร็จสักครู่หนึ่งนะ โอเคครับผมก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งเครื่องของทาง Intel เนี่ย สิบสี่เก้าร้อย เค เอฟ เนี่ยจะได้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสอง แต้มนะครับผม ส่วนของทาง เอ เอ็ม ดี เนี่ยจะได้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบแปด แต้ม ซึ่งก็ต้องเรียกได้ว่า Intel เนี่ยแรงกว่าอยู่แล้วนะครับผม แต่เราจะมาวัดในส่วนของตัวนี้กันนิดนึงนะ ซึ่งเรื่องของ เอฟ พี เอส ซี พี ยู ที่ทำไปได้เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสาม เอฟ พี เอส สำหรับ Intel ส่วนของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด เอง ซึ่งอันนี้ผมไปทำการมอดแบบ คือไป Copy สเปคหน้าหน้าเว็บมาเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันเอ่อถูกหรือผิดก็ต้องขออภัยแล้วกันเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม ในเมื่อ ไอ เก้า เราชนะนะครับผม เราก็จะใช้ ไอ เก้า นี่แหละมา ซึ่งที่เราจะมาใช้กันก็คือเอา ไอ เก้า ตัวนี้เนี่ยมา วี เอส กับ ซี พี เอ่อ ซี พี ยู ไอ เก้า แต่การ์ดจอคนละรุ่นกัน วันนี้เดี๋ยวผมจะพาปั้นปั่นเฟรมเอาแบบให้สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้นะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าเวลา โอ ซี เนี่ยมันจริงนะครับผม เอาล่ะ ตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นเอ่อ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ใช่ไหมครับผม แต่เครื่องนี้เราจะไม่ใช้ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ครับ เรามีการ์ดจอที่ดีกว่านั้นครับ ก็คือการ์ดจอ mod ของผมเอง อาร์ อี เอ็กซ์ นี่เลย อาร์ อี เอ็กซ์ Series นะครับผม ซึ่งมีตั้งแต่ตัว หกสิบ ไปถึงตัวปัจจุบันนะครับผม ตัวปัจจุบันนี้จะเป็นตระกูล สี่เก้าศูนย์ นะครับผม อันนี้คือผมทำเองนะ เป็น mod ของผมนะครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวกับ original นะ มา เดี๋ยวเราจะเอาตัวน้องเล็กมา วี เอส กับตัวรุ่นพี่เลยดีไหม หรือว่าเราจะเอาตัวกลางๆดี อ่ะ ลองเอาตัวเล็กมาดูก่อนนะครับผม หนึ่งเก้า เอ่อ หนึ่งหกศูนย์ นะ เปิดไปครับ เราจะเอามา วี เอส กับตัว ห้าศูนย์เก้าศูนย์ กันเลย จัดมา ซี พี ยู เหมือนกันนะครับผม แต่บอกก่อนนะว่าการ์ดจอผมมันออกจะขี้โกงนิดนึงนะ เพราะเนื่องจากมันเป็นการมอดนะครับผม เราจะใช้ตัว Speedway ตัวนี้แล้วกัน อ้าว เฮ้ย ไม่มี โอ เอส เวรกรรม ผมลืมอีกแล้ว บอกเลยว่าการ์ดจอใบนี้เนี่ยผมแบบ คือเย็น เย็นจัดอะเย็นจริงๆนะครับผม เย็นแบบเกมบั๊กอะ <laughs> คือแบบไม่รู้จะเย็นยังไงแล้วนะครับผม ถ้าบอกว่าไม่ โอ ซี มันจะสู้รุ่นพี่ใหญ่ได้ไหม อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผม เอ่อ อุณหภูมิการ์ดจอ อ่า นี่การ์ดจอ นี่อุณหภูมิการ์ดจอเย็นมากนะครับผม อุณหภูมิการ์ดจอเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหก อันนี้เบสเดิมๆ แล้วตัวนี้อ่ะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ อุณหภูมิการ์ดจออยู่ที่ สี่สิบหก เหมือนกันนะครับผม อัตราการกินไฟ สามร้อยสี่สิบหก วัตต์ แล้วเครื่องผมล่ะ สองร้อย วัตต์เองครับ การ์ดจอระดับนี้รุ่นน้องเล็กก็ต้องเข้าใจนะครับผม โอเคมา ไม่รีรอช้า ไม่ปรับอะไรทั้งนั้นนะครับผม ก่อนอื่น Speedway เริ่มไป ตัวนี้เนี่ยมันจะใช้การ์ดจอโดยเฉพาะนะครับผม ถ้าเกิดว่ารันตัวนี้นะ อ่า มา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เอฟ พี เอส มีกระตุกช่วงๆ เฮ้ย เดี๋ยว หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบหก เฮ้ย การ์ดจอผมมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ้ย เดี๋ยว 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 อันนี้การ์ดรุ่นน้องนะ ฮัลโหล ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ โอ้ แพ้ละ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ <laughs> Nvidia แพ้ผมละนะครับผม การ์ดผมแรงกว่าเว้ย หนึ่งร้อยหกสิบแปด เอฟ พี เอส เดี๋ยวไปดูตอนสรุปผลท้ายแล้วกันนะว่าของใครจะดีกว่ากัน แค่มองอย่างนี้ก็รู้แล้วอะว่าของใครดีกว่ากันนะครับผม โอเค มา ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้ได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า แต้ม ส่วน ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยได้แค่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหก แต้มนะครับผม คือห่างกันแบบประมาณ สาม สามพัน นะ อย่าลืมนะครับผมว่านี่คือการ์ดรุ่นน้องนะครับ อันนี้ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ แบบตัวท็อปตัวเทพเลยเนาะ แต่เจอกับการ์ดของผม การ์ดของผมแค่ หนึ่งหกศูนย์ เองนะ อ่ะ ลองเปลี่ยนการ์ดมาใช้ หนึ่งเก้าศูนย์ กันดูครับ ตัวนี้จะเป็น โอ ซี นะครับผม หนึ่งเก้าศูนย์ โอ ซี เอาง่ายๆคือเบส คือจะแรงกว่าระดับหนึ่งอะนะ มา เหมือนเดิมครับ ปรับเข้าให้ สองร้อย เฟรม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลดลง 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 โอ้โห สองร้อยสอง เฟรม คือเฟรมอาจจะไม่เสถียรบางช่วงอะนะ การ์ดของผม เพราะเนื่องจากเป็นการ์ด mod นะครับผม ซึ่งเครื่องนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าแพ้เรียบร้อย แค่ตระกูลรุ่นน้องก็แพ้แล้ว เพราะนั้น ผมขออนุญาตปิดไปเลย เดี๋ยวเราจะมา โอ ซี กันแบบมันๆกันดีกว่านะครับผม เครื่องนี้ช่างหัวมันไปก่อนนะครับผม เราจะมาเล่นเครื่องนี้กัน ซึ่งเครื่องนี้เนี่ย คือการ์ดจอ mod ของผมเนี่ย คือแบบโมเดลมันเป็นโมเดลของในเกมนะครับผม แต่ชื่อสเปคทุกอย่างเป็นของเอ่อที่ผมสร้างเองนะครับผม มาไหนดูสิ โอ้โห สองหมื่น สองหมื่นครับ ตัวนี้ สามร้อย กว่าเฟรม ฉากแรกนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้มั่ง ซึ่งมันจะเป็น โอ้โห พันเฟรม สองพันสอง พันสองร้อย เฟรม ก็ ก็ต้องบอกตรงๆว่า Time Spy มันจะเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบเล่นเกมของจริงอะนะครับผม แต่ไอ้เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นการ burn การ์ดจออย่างเดียวนะครับผม ตัวนี้ สามร้อยสี่สิบสี่ เฟรม แต่ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย เฟรมครับ อ่ะ อันนี้พันเฟรมนะ อันนี้พันเฟรมนะ แล้วอันเนี้ย โอ้โห สามร้อย เฟรม ก็ต้องเข้าใจแหละว่ามัน เอ่อ ดูโอ นี่ก็ผม เพราะว่ามันสองตัวนะ แรงกว่าตัวท็อปตัวเทพได้อย่างไรล่ะนี่ <laughs> แรงกว่าตัวท็อปตัวเทพได้อย่างไรล่ะนี่ โอ้โห พันสองร้อย เฟรมครับ อ่ะ มา เดี๋ยวเราไปดูหน้าสรุปคะแนนกันดีกว่าว่ามันจะได้ที่เท่าไหร่เนี่ยครับผม ถ้าเวลาเล่นจริงเนี่ย คุ้มไหมกับการ์ดสองใบนี้ คือราคา สองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับผม เจอกับตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เหรียญ ถามว่าคุ้มไหมก็ เออ <laughs> คือสองใบ ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบเฟรมทะลุโลกอ่ะ ก็สองใบเนี้ย ถามว่าคุ้ม คุ้มไหมล่ะกับ เอ่อ ราคาเฟรมนะครับผม <laughs> ราคาการ์ดกับราคาเฟรมเนาะ แต่ถ้าใส่ใบเดียวเนี่ย ตัวนี้น่าจะชนะนะครับผม ไหนดูซิ ห้าหมื่น ครับ โอ ซี ไปต่อได้ อ่ะ จัดไป งั้น โอ ซี ขึ้นไปอีกครับ คือถ้าชีวิตจริงคุณอย่าปรับแบบนี้นะ การ์ดจอคุณไปจริงได้นะ ถ้าปรับแบบนี้เนี่ย เนี่ยครับผม อันนี้มันในเกมนะ อุ้ย ห้าร้อย เฟรมครับ โอ้โห เฮ้ย สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เฟรม เกือบห้าร้อยเฟรม เฮ้ย ฝั่งนี้อ่ะ อ่ะ ฝั่งนี้ แปดหมื่น ครับ อย่างนี้ต้อง โอ ซี ใจจริงผมอยากได้สักประมาณ เอ่อ หนึ่งแสนแต้มอ่ะ นี่ครับผมคะแนน หนึ่งแสนน่ะ Time Spy อ่ะ เพราะงั้น โอ ซี อย่าไปกลัวครับ นี่มันโหมดอิสระเราสามารถเปลี่ยนการ์ดจอได้ครับ ขอแค่จอไม่ฟ้าก็พอ นี่ครับผม อ่ะ Time Spy อีกรอบนึง เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ย frame rate โอ้ย สามพันเฟรม เออ สุดยอดแห่งการ์ดจอ สามพัน เฟรมครับ โอ้โห มันจะแรงไปไหนเนี่ยการ์ดจอใบนี้ สามพัน เฟรมเลย เดี๋ยวผม โอ ซี ทีที่ สามพัน เฟรม และคิดสภาพการ์ดจอสองใบ โอ้โห คือคุ้มไหมล่ะ นี่ครับผมแค่ หนึ่งหกศูนย์ ก็แรงกว่า ห้าศูนย์เก้าศูนย์ แล้วครับ นี่ครับผม โอ ซี กันต่อ ผมบอกเลยว่ามัน โอ ซี มันจริงเกมนี้ นะครับผม สักประมาณนี้ Memory Clock ขอสักประมาณนี้ อ่ะ ปั๊บ อุ๊ย ไม่จอฟ้า โอเค ไม่จอฟ้าก็ไปต่อสิครับ เจ็ดสิบสาม องศาครับผม เก้าพันสองร้อย แล้วนะ อุ้ย ไม่จอฟ้า เฮ้ย ยังได้หรอ ยังไปต่อได้อีกเหรอ จะแรงเกินไปแล้วนะ เฮ้ย อันนี้ผมลุ้นเหมือนลุ้นแบบ เหมือนทำของชีวิตจริงเลยอะเนี่ย ปั๊บ เฮ้ย ยังไปต่อได้อีกเหรอ <laughs> โอเค เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูคะแนน Time Spy โอ้โห สามพันสามร้อย เฟรม โอเค ไหนดูเครื่องนี้ดิ อืม เหมือนคะแนนจะสุดแค่นี้นะครับผม คืออุณหภูมิการ์ดจอก็ เก้าสิบสาม องศาแล้วอะ แต่ชีวิตจริงนี่คือกินไฟโหดมากเลยนะเนี่ย หกร้อย วัตต์ ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ เออ คือกินไฟไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะเนี่ย ฮึบ ฮึบ โอเค น่าจะสุดแค่นี้นะครับผม สามพันสามร้อยสามสิบ กว่าเฟรมบวกลบนะครับผม เหมือนไฟเลี้ยงไม่พอ โอ้โห โอ ซี ยังไงให้ได้ สาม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  มาเนี่ย เออ โอ ซี ยังไงให้ได้ สามพันสามร้อยสาม สิบสาม <laughs> โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบก็ กดไลค์ให้หน่อยเป็นกำลังใจหน่อยละกันนะครับผมช่วงนี้เนี่ยผมก็แทบจะไม่มีอะไรเล่นอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเกมค่อนข้างที่จะมีแบบแต่แนวเดิมๆซ้ำๆไปซ้ำๆมาอีกอย่างผมไม่ค่อยมีเวลาว่าง นะครับผม คือ ทำได้แค่ว่ามานั่งเปิดคอมเปิดคอมเสร็จปุ๊บก็ ไปทำอย่างอื่นนะครับผมคือผมก็ ไม่ได้มานั่งหน้าคอมนะ <laughs> คือเปิดทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับผมเปิดทิ้งไว้ไปทำอย่างอื่นไม่รู้ว่าผมจะ ทำอะไรนะครับผมในคอมซึ่งนอกจากจะเป็นการอัดคลิปและตัดต่อ ก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งใครถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมสอนลง mod เกมพวก เอ่อเกม พี ซี Building Simulator สอง เนี่ยก็ ลองสอบถามผมมาดูได้นะครับผมเผื่อ ผมเอ่อมีเวลาว่างทำให้ดูนะครับผม ส่วนเกมอื่นๆจะมาเร็วๆนี้ต้องรอดูกันก่อนเพราะเนื่องจาก Storage ของผมเข้าห้อง ไอ ซี ยู อยู่นะครับผมคือ คือเปิด Ark ปุ๊บ เอส เอส ดี ผมระเบิดเลยนะครับผม Ark มันรู้สึกว่าอัปเดตบ่อยเกินจน เอส เอส ดี ผมพังเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น เดี๋ยวต้องรอผมเคลมเสร็จก่อน Ark Survival ถึงจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่รอบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็น Ark Survival เวอร์ชันไหนนะต้องรอดูก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้กันก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม